ผ้าคลุมไหล่นะคะสวยๆแบบหลากหลายสีสันเลยค่ะเห็นไหมคะ หลากหลายรูปแบบนะคะ ทางผ้าลายลูกแก้วนะคะ ผ้าหมี่ขิด อันนี้เป็นขิดเลยนะคะ อันนี้เป็นหมี่ขิด หมี่ขิดนี่เขาจะแบบคลาสสิกมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าลายสับปะรดแบบนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผ้าลายลูกแก้วนี่เราลดราคาอยู่นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามผืน หนึ่งพัน บาท ถูกสุดจริงๆเลยค่ะนะคะ ส่วนพวกนี้จะเป็นผ้าเป็นผ้าหมี่ขิดที่มีสองด้านใช้ได้สองด้านนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเพจอื่นจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เราขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และลดราคาวันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดรับสองผืนนะคะ จะคิดให้ในราคาพิเศษนะคะสำหรับผ้าหมี่ขิดแล้วก็ผ้ายกดอกนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ เหมาะกับการเป็นของฝากของที่ระลึกค่ะ นี่ค่ะ ผ้ามัดย้อมนะคะ ในราคาพิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ